สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์น้ำอีกแล้วนะคะ เราจะมาฝึกทักษะท่าฟรีสไตล์นะคะ บนบก กันก่อนเพื่อเป็นการทำความเข้าใจ กับร่างกายของเรานะคะว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายในแต่ละส่วนในท่าฟรีสไตล์นั้นเคลื่อนไหวอย่างไร เคลื่อนไหวในแบบที่ถูกต้องนะคะ ก่อนที่เราจะไปฝึกในน้ำ วันนี้เราจะไปฝึกบนบกกันก่อน ไปฝึกพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการฝึกในส่วนขาให้นักเรียนนอนคว่ำบนเก้าอี้ยาวหรือพื้นก็ได้ เหยียดขาให้ตรง ปลายเท้างุ้มชี้ไปด้านหลัง ใช้การออกแรงเตะขาจากสะโพก ให้งอเข่าเล็กน้อย เตะสลับขึ้นลงซ้ายขวาไปเรื่อยๆ จนเกิดความชำนาญ ต่อไปการฝึกในส่วนของแขน ให้เหยียดแขนไปด้านหน้าให้ตรง แล้วเริ่มหมุนแขนทีละข้าง จังหวะที่ 1 กดน้ำ จังหวะที่ 2 ผลักน้ำผ่านลำตัวไปด้านหลัง และจังหวะที่ 3 เหวี่ยงแขนยกศอกกลับมาเหยียดแขนตรงในท่าเริ่มต้น ทำเหมือนกันทั้งสองแขน เมื่อฝึกจนคล่องแล้วให้เพิ่มการฝึกบิดหน้าหายใจไปด้วยสำหรับการฝึกใหม่ให้เริ่มหายใจในแขนที่ 2 นั่นหมายถึงการหมุนแขนข้างที่ 1 หน้าจมอยู่ใต้น้ำค่อยๆเป่าลม หลังจากนั้นหมุนแขนข้างที่ 2 ในจังหวะผลักน้ำผ่านลำตัวไปด้านหลัง ให้นักเรียนเป่าลมออกให้หมดพร้อมบิดหน้าให้ชิดหูกับแขนข้างที่ 1 ปากอยู่ที่ผิวน้ำพร้อมหายใจเข้าทางปาก ก้มหน้าลงใต้น้ำพร้อมกับเหวี่ยงแขนยกศอกกลับมาในท่าเริ่มต้น ดังตัวอย่าง ความสัมพันธ์ของร่างกายเป็นการนำการเคลื่อนไหวในส่วนของขา การหมุนแขนและการหายใจมารวมกัน เกิดการทำงานร่วมกันทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของร่างกายในท่าฟรีสไตล์นั่นเองค่ะ